Owner โอเค คลิกขวานะคะพี่ โอเค เราเริ่มที่คลิก parcel เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ property นะคะ รอแป๊บ รอแป๊บ อ่า โอเค ทีนี้เราก็ไปกันต่อนะคะ ตรงเครื่องหมาย เหมือนเดิม เราเลือก fill and volume นะคะ แต่ว่าเราตรงนี้เราจะให้มันเป็น parcel code เหมือนเดิม แล้วเราจะใส่ ชื่อด้านล่างแทน เราก็ใส่เครื่องหมายคำนี้ค่ะ เป็น string แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็น new line แล้วก็กลับมา string เหมือนเดิม แล้วก็เราก็เลือก fill and value หรือ fill and volume นะคะ ทีนี้เราก็เลือกตรงคำว่า owner ค่ะพี่ แล้วก็กดโอเค แนวกันชนก็ใส่ได้เลย หรือว่าจะใส่เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ก็กด apply ดู โอเค แล้วก็กดโอเค นี่เลยนะคะ เรียบร้อย เราก็จะได้ข้อมูลชื่อในแปลงที่ดินนั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ